กลับมาคุยกันต่อกับเสรีดราม่านะครับเป็นเรื่องของสาวแพร่แฉเงื่อนงำน้องเป็นหนี้กยศแค่หมื่นกว่าบาทกลับถูกยึดบ้านทรงไทยเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้อาจารย์คุณกรทิพย์นะครับอายุ43ปีเป็นชาวจังหวัดแพร่มากับคุณสมหมายอายุ38ปีน้องสาวคุณสมพร75ปีมารดามาร้องต่อผู้สื่อข่าวว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องมันมีอยู่ว่าจู่ๆมีจดหมายจากสำนักงานบังคับคดีจังหวัดแพร่มาติดหน้าบ้านว่าบ้านหลังดังกล่าวถูกขายทอดตลาดไปแล้วแค่เป็นหนี้กยศ 17,000 กว่าบาทแต่กลับถูกฟ้องบังคับคดียึดบ้านไปขายทอดตลาดในราคา2ล้านกว่าบาทซึ่งมันเป็นเรื่องไม่ยุติธรรมนางสมหมายน้องสาวเนี่ยได้กู้กยศเพื่อเรียนหนังสือในระดับอาชีวศึกษาคุณผู้ชมนี่บ้านสวยนะหลังจากจบแล้วก็ส่งเงินทยอยส่งคืนเนี่ยต่อมาย้ายไปทำงานต่างจังหวัดจึงไม่ได้ส่งต่อเหลือยอดค้างอยู่ประมาณ 17,000 จนกระทั่งอยู่ดีๆมีหนังสือมาติดหน้าบ้านว่าทรัพย์สินถูกขายทอดตลาดไปแล้วเพื่อใช้หนี้กยศ จึงตกใจมากพ่อไม่ได้เซ็นอะไรแต่ถูกหมายศาลมาแปะไว้ที่หน้าบ้านเพราะในการทำกู้เงินมีสมหมายเป็นผู้กู้มีนางพริ้งแม่เป็นผู้ค้ำและมีคุณสมพรที่ไม่เคยเซ็นเอกสารใดๆเลย อ๋อและมีพ่อกับแม่เนี่ยเป็นผู้เซ็นค้ำแต่กยศเลือกที่จะฟ้องนายสมพรจำเลยที่3เขาบอกว่าค้างแค่ 77,000 เลือกจะฟ้องขายทอดตลาดบ้านในราคา2ล้านแล้วมาใช้หนี้ตนคิดว่าไม่เป็นธรรมน่าสงสัยในกระบวนการขายทอดตลาดระยะเวลาที่ผ่านมาบ้านตนไม่เคยรับหนังสือทวงหนี้หรือหนังสือจากหน่วยบังคับคดีอะไรสักอย่างจู่ๆก็มารู้ว่าบ้านถูกนายทุนซื้อไปแล้วเอาแค่นี้อาจารย์ประเด็นเขาสงสัยว่า เอาแค่นี้ก่อนยังไม่ถามเขา
เอาถามมาเลยถามมาเลย
ไม่เขาสงสัยว่าทำไมไม่ฟ้องบุคคลที่1คือแม่หรือน้องสาวซึ่งเป็นลูกหนี้ทำไมมาฟ้องบุคคลที่3ซึ่งเลือกเอาบ้านของบุคคลที่3ที่เป็นบ้านที่ราคาแพงที่สุดตนจึงเดินมาร้องขอความเป็นธรรมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เอาแค่นี้ก่อนอาจารย์
ฟังนะ
ครับ
เขาเป็นหนี้
ครับ
เขามีระยะปลอดหนี้2 ปี
ครับ
หลังจากนั้นเขาเริ่มผ่อน
ครับ
เขาผ่อนแค่ 2-3 เดือน
ครับ
ก๊อฟถ้าก๊อฟกู้ก๊อฟรู้ไหมว่าก๊อฟต้องจ่าย
เราเป็นหนี้เราต้องจ่าย
แล้วการที่เราย้ายไปต่างจังหวัดแล้วจึงไม่จ่าย ก๊อฟถ้าเป็นศาลก๊อฟฟังขึ้นไหม
กรณีเดียวใครรู้ไหมสัปดาห์ที่เราพูดไปแม่ค้าที่ซื้อโทรศัพท์แล้วเป็นหนี้แล้วก็ย้ายไปขายของที่อื่นศาลเขาไม่ฟังอาจารย์
ก็ใช่สิคุณมีหน้าที่ต้องจ่าย
ครับ
อ่ะโอเค เสร็จแล้วคุณหายไปเนี่ยตั้งแต่ปี50 กว่า
5151หายไป
จนกระทั่งถึงปี60 กว่า
ครับ
นะกี่ปีคะ10 กว่าปี
ปี
เสร็จแล้วเขาบอกเขาเคยไปจ่ายที่ธนาคารครั้งหนึ่ง
ครับ
นะคะ ธนาคารก็ไม่เห็นว่าอะไร ก็ ธนาคารมีหน้าที่จะทวงหนี้ไหม
ไม่มีหน้าที่รับมาจ่ายไปถูก
ใช่ ธนาคารจะรู้ไหมว่าคนคนนี้เป็นหนี้หรือคนนี้ไม่เป็นหนี้ ถ้าจะสะสางว่าขอผัดผ่อนยังไม่จ่ายต้องไปสะสางกับธนาคารหรือต้องไปสะสางกับกยศ
ก็สอสิไม่เกี่ยวกับธนาคารเลย
แต่คุณไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปคุณทิ้งหนี้เอง
แต่แล้วคุณบอกคุณไม่ได้รับเอกสารเลย
ครับ
ศาลเขาส่งมาทั้งหมด11ครั้ง
ครับ
แล้วทำไมคุณถึงยังไม่ได้รับ แล้วเขาติดต่อคุณเป็นเวลานานมาก
10 ปีนะ51ถึง5ถึง61 62เนี่ยคุณผู้ชม
เสร็จแล้วมีชื่อคนกู้
ครับ
อยู่3คน น้องสาวกู้
ครับ
แม่กับพ่อค้ำ
ใช่ครับ
น้องไม่มีทรัพย์
ถูก น้องไม่มีทรัพย์
จะยึดได้อย่างไร
ก็ข้ามจำเลยที่1ไป
จำเลยที่สอง เขาหาไม่เจอ คุณบอกว่าแม่คุณมีแต่เขาหาไม่เจอ เขามาเจอคนที่สามเขาจึงยึดคนที่สาม นะคะ เสร็จแล้วพอเขาไปขาย
ครับ
นะคะ มีคำพูดว่าได้เพียง 30,000 บาท แต่รู้ไหมทรัพย์ที่ขาย เป็นทรัพย์ติดจำนอง
พูดไม่หมด
เพราะฉะนั้นคนที่เขาซื้อเขาไม่ได้ซื้อไปในราคา 30,000 บาท เขาซื้อไปในราคาจำนองบวก 30,000 บาท เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อไป ต้องเอาเงิน2 ล้านกว่าที่ติดอยู่ที่ธกส.ไปจ่ายธกส.ก่อนแล้วเอาเงิน 30,000 เนี่ยไปให้กยศ.กยศ.ก็จะหักไว้ 17,000 เหลือ
7
13,000 ก็คืนคุณสมหมาย เพราะเขาไม่เอาเกินกว่า 17,000
คืออย่างนี้เป็นหนี้เขา 17,000 เขาก็เอา 17,000
ใช่ ส่วน 30,000 นั่นคือส่วนต่างของหนี้
เพียง เวลาเล่าว่าขายบ้าน2 ล้านเป็นหนี้ 17,000 มันดูยิ่งใหญ่มากมันดูแบบคนละเรื่องไงอาจารย์
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาขาย
ครับ
ราคาจำนองบวกซะคล้ายๆกับว่าสมมตินะพี่ยกตัวอย่างบ้านหลังนี้ติดจำนอง2.5
ครับ
ล้าน ถ้าใครจะซื้อต้องไปจ่ายธกส. 2.5 ล้าน
ครับ
เราจะเริ่มต้นว่าคุณจะเท่าไหร่2.5 ล้าน 10,000 2.5 ล้าน 15,000 2.5 ล้าน 12,000 2.5 ล้าน 30,000
เขาก็จะเคาะ
เอาไปเลย งั้นคุณไปจัดการนะเอา2.5 ล้านไปจ่ายธกส.แล้วเดี๋ยว 30,000 มาจ่ายให้กยศ.กยศ.ได้เงิน 30,000 แล้วกยศ.จะเก็บไว้เท่าไหร่
17,000
17,000 อีก 13,000 เดี๋ยวคืนให้คุณสมหมาย
คืนเจ้าของไป
นี่คือรายละเอียดทั้งหมดที่เราควรจะรู้แต่เราไปรู้ตายแล้วเขาเป็นหนี้ 17,000 เอาบ้านเขา2 ล้านไปขายแค่ 30,000 นี่คนหลายคนคิดอย่างนี้
ก็เหมือนข่าวของคุณแม่ค้าน่ะ ก็ที่บอกโอ๊ยไปขายบ้านเขาต้อง 800,000 อะไรนั่นน่ะเพื่อจะที่นี่ 30,000 เหมือนกันเลยคุณผู้ชม กฎข้อที่1ก็โมโหเรื่องนี้ทุกทีเลยเป็นหนี้แล้วหายไปเอง
คุณมีหน้าที่ต้องเอาไปใช้
คราวที่แล้วเนี่ยคือกู้ซื้อโทรศัพท์แล้วก็กู้เสร็จใช้ก็ไม่หายไปไม่จ่ายเขาเขาก็กรมบังคับคดีก็ไปบังคับขายของอันนี้
แต่เชื่อไหมก่อนเขาบังคับเนี่ยเขาติดต่อ
ก็กรมบังคับคดีเขาบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยมีการติดต่ออย่างที่อาจารย์บอกติดต่อไปเป็น10 ครั้ง
11 ครั้ง
แล้วก็บอกว่าจำเลยได้รับหมายแล้วแต่ไม่เคยมาดูรายละเอียดการซื้อขายด้วยตัวเอง
เขาจึงทนายเขาจึงเตือนบอกว่าต่อไปนี้นะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะก๊อฟ จงให้ความสำคัญกับกระดาษครุฑ คือเนื้อหาเป็นอะไรไม่รู้ว่า ถ้าก๊อฟเจอซองครุฑจดหมายครุฑสั่นไว้ก่อน แล้วอ่านว่าเขาจะให้เราทำอะไร อย่าได้ประมาทเอกสารมีตราครุฑ
นี่คือง่ายจริงๆนะคุณผู้ชมเพราะว่ากรมบังคับคดีเขาก็แจ้งแล้วว่า เขาขายไปได้เท่าไหร่เนี่ยเขาคืนหมดแหละถ้าทรัพย์สินมันมีอย่างเช่นสมมุตินะถ้าก็เป็นหนี้อาจารย์แล้วโดนบังคับคดีก็เป็นหนี้200,000ขายบ้านก็ไม่ได้ล้านหนึ่งเขาก็ให้เรา800,000ที่เหลือนะ200,000 เข้าไปดังนั้นฟังดีๆ
ใช่ แต่เวลาคนมาโอดครวญไม่ค่อยพูดว่าเขาเอาไปเท่าที่เป็นหนี้ แต่ลายนี้มันเป็นบ้านจำนอง เขาซื้อจำนองบวก 30,000
เรื่องของเรื่องเล่าไม่หมดอาจารย์ก็ว่า
เพราะฉะนั้นเขาต้องเอาเงินไปจ่ายธนาคารเพื่อปลดจำนองก่อน เขาถึงจะได้บ้านหลังนี้มา แล้วให้กยศอีก 30,000 แต่ตอนนี้นะกยศเขาเจรจาแล้ว
ครับ
กับคนที่ซื้อไป ว่าขายคืนได้ไหมเขาก็ยินดีขายคืนในราคาที่เขาซื้อ
ทีนี้ก็ต้องกลับไปจัดการตัวเองแล้วแหละ
คุณก็เอา 30,000 ไปให้เขาข้อที่หนึ่งนะ 30,000
เอา30,000ไปให้เขา ข้อที่สอง
เอ้ยเขายังไม่ได้จ่าย 30,000 เขายังไม่ได้จ่าย คุณต้องเอา 5,000 ไปให้เขา 5,000 นี้คือเงินประกันที่จะประมูล
พอเขาไป
ถ้าเกิดก๊อฟจะไปประมูลเขาบอกต้องวาง
ต้อง อันก่อน
5,000 ทีนี้เขาประมูลได้พอเขาไม่ไปเอากรมบังคับคดีเขาต้องริบเงิน
ครับ ก็จะยึดเขาจะยึดเงินประกันการประมูล
เพราะเมื่อเขาขายคืนให้คุณ คุณไปเป็นหนี้ต่อเหมือนเดิม นะคะ แล้วคุณก็ต้องเอา 5,000 ไปคืนเขา
วุ่นวายไปหมดคุณผู้ชมเป็นหนี้ใช้ตั้งแต่ต้นก็จบ
แล้วก็เสร็จแล้วนะ
ครับ
ที่คุณจะไปถอนการขายอะไรต่างๆนี่นะ คุณจะต้องเสีย 3% ของมูลหนี้ เพราะฉะนั้น 17,000 เนี่ย 3% เท่าไหร่คุณต้องจ่าย
ใจอีก
มันก็นิดหน่อย 3% ของ
ไม่ใช่ไม่
17,000 เบ็ดเสร็จเนี่ยเขาจะเสียเงินไม่เกิน 20,000 ได้บ้านคืนเอาไหม เพราะคุณทำให้คนคนนั้นเขาเสียเวลา
ถ้าได้คือ ใช่เขาเสียเวลาเขาเสียเงินไปล่วงหน้าด้วยซ้ำ
ไอ้ 5,000 ที่เขาเอาไปประกันคุณต้องคืนเขานะ เพราะฉะนั้นคนเวลาอ่านข่าวในโซเชียลเนี่ยกรุณาดูรายละเอียด
ดูละเอียดหน่อยเนาะจริง
ไม่งั้นก็ไปตามเขาตายแล้วเพนนี่ 17,000 ขายบ้าน2
สงสารจังเลย
ล้านกว่าแล้วได้เงินแค่ 30,000 มันไม่ใช่เลย
ในรายละเอียดมันมีโอ้โหทุกอย่างครบองค์ไปหมดเลยคุณผู้ชม
อ่านให้หมด
จริง นะดังนั้นก็ หลายครั้งที่มีข่าวแบบนี้เป็นหนี้หายไปเลยโดนบังคับคดีแล้วก็มา
เรามีหน้าที่ เราอย่าไปพูดนะว่าทำไมเขาไม่ตามอย่าไปพูด
เนี่ย ตัวอย่างทั้งสองคดีอาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์เนี้ยเขาตามจนแบบสุดทางมากๆ
คืออย่าไปพูดว่าเขาไม่ตาม เขาตามมากๆแต่ถึงแม้เขาไม่ตามถามว่าใช่หน้าที่เราไหมที่ต้องไปจ่ายอ่ะ
จริง
เราจะมาอ้างว่าเขาไม่ตามทำไม
ไม่ตามเองฉันก็ไม่รู้ฉันย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นอยู่ที่ไหนในโลกอ่ะ
อยู่ที่ไหนก็ต้องจ่าย
ก็ต้องจ่ายเพราะคุณเป็นหนี้เขา เฮ้อ จบแบบนี้ก็ชอบอันนี้ที่เมื่อกี้อาจารย์พูดคุณผู้ชมเวลาเราอ่านข่าว ในโลกโดยเฉพาะในโลกโซเชียลมันจะเป็นข่าวด้านเดียวจริงๆ เราอ่านข่าวคุณผู้หญิงคนนี้เราอ่านว่าเป็นหนี้ 17,000 โดนยึดบ้าน2 ล้านมาใช้หนี้ 17,000 โอ้โหอ่านเขานี้
นี่คือต้องการดราม่าไง
คือเดือดเลยอ่ะ 17,000 อ่ะ
แล้วถามว่าถ้าสมมตินะไม่ใช่จำนองจริงๆนะเขาขายได้2
ครับ
ล้านกว่าเขาเอาไปเท่าไหร่ เขาไป 17,000
เขาไป 17,000 สมมุตินะคุณผู้ชมเดี๋ยวย้ำอีกทีสมมติบ้านนี้เป็น2
ที่เหลือก็คืนให้
ล้านจริงๆเกิดขายได้2 ล้านจริงๆกรมบังคับคดีก็จะเอาเงิน 17,000 นะครับไปให้กยศเพราะเราเป็นหนี้เขา 17,000 ส่วนต่างอีกประมาณ 1,900,000 บาทมันก็จะกลับมาเป็นของเราถ้าเราไม่ได้เป็นหนี้
ก็เหมือนเขาช่วยขายบ้านให้อ่ะ
ใช่ เฮ้อ
แต่เขาไม่เล่าเรื่องพวกนี้ไง
ใช่เขาเล่าด้านเดียวจริงๆดังนั้น ให้รายละเอียดกับสิ่งที่เราอย่าเพิ่งไปคอมเมนต์ด่า
และราคา 30,000 บาทที่มันอยู่ในข่าวอะนะ มันคือส่วนเกินจากเงินจำนอง
เขาก็คืนแล้วด้วยนะเขาไม่เอาไว้ด้วย
เพราะคนที่เขาซื้อไปเนี่ยถ้าเขาจะเอาเนี่ย ก๊อฟรู้ไหมเขาต้องเอาเงินไปเทค่าจำนอง2 ล้านกว่าก่อน
ใช่
เพราะบ้านหลังนี้ไม่ได้ขาย 30,000นะ
ไม่ได้ขาย30,000ถูก <laughs> คุณผู้ชม อ่านอะไรในโลกโซเชียล ดูให้รอบด้านก็อยู่กับอาจารย์เสรีเนี่ยจะสอนเรื่องนี้เพราะอาจารย์พออาจารย์ไม่รู้ต้นไม่รู้เหตุไม่รู้ปลายปุ๊บอาจารย์จะบอกว่า
ไม่ตัดสิน
ฉันไม่ยุ่งด้วยไม่ตัดสินดีกว่า
ใช่
ไม่คอมเมนต์แต่ถ้าจะคอมเมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งตั้งคำถาม เอ๊ะมันมีอะไรลึกซึ้งกว่านี้ไหมนะ เฮ้อไปเรื่องดีกว่า
อย่างอันนี้พอเราลงรายละเอียดปั๊บเรารู้ว่าเขาไม่ได้โหดร้ายเลย
จบเลยจริง
เขาไม่ได้โหดร้ายเลย
อย่าลืมนะทิ้งมาตั้งแต่ปี51
จนปี63เนี่ย
คดีแทบจะหมดอายุความกันแล้วอ่ะ เฮ้อ
แล้วเสร็จแล้วที่เขาไม่ยึดของคุณเนี่ยเพราะของคุณเนี่ยถูกคนอื่นยึดไปแล้ว
ใช่1 2เนี่ยไม่มีทรัพย์สินให้ยึดโดนยึดไปแล้ว
แม่เขามีแต่หาไม่เจอ
ใช่แต่โดน ถูกยึดในคดีอื่นแล้วด้วย1 2ที่เขาบอก
เขาก็เลยต้องไปเอา 3
บุคคลที่ 3ตอนที่บอกก็มาบอกเราแค่1ทำไมไม่เอาอ่ะ2ทำไมไม่เอา
โอ้ยทีแรกยังบอกว่าพ่อไม่ได้ค้ำด้วยซ้ำ แต่กยศเข้ามายัน
ใช่ ใช่ เขาบอกว่าเหมือนพ่อไม่ได้เซ็น ตอนหลังเราบอก
กยศบอกเซ็น
เซ็นทั้งคู่เซ็นทั้งพ่อทั้งแม่ อ่ะอ่านให้ลึกซึ้งลงให้รายละเอียดจะได้ไม่
เขาถึงบอกไงคนไทยอ่านหนังสือไม่เกิน8 บรรทัด
ไปด่าคนอื่นเนาะแล้วเวลาเขาเรียก อธิบายถูกหมดเราจะหน้าหงาย
พี่จะบอกให้นะครับโดยสภาพโดยรวมนะกยศใจดีมากบอกให้รู้ด้วยถ้าเขาไม่ใจดีเนี่ยเขาไม่มีปัญหาหนี้เท่านี้หรอก
ครับ
จริงๆ
แล้วเป็นเรื่องของการศึกษาด้วยกู้ไปเพื่อให้คุณได้มีความรู้ไปหางานทำในอนาคตนะอาจารย์เนาะ
แล้วตอนนี้เขาแก้กฎหมายแล้วด้วยนะ
ครับ
กฎหมายเก่าเนี่ยนะ ถ้าจะยึดเจอทรัพย์ใครเบอร์ไหนก็ยึดได้หมด แต่เดี๋ยวนี้นะกฎหมายเขาแก้แล้วยึดได้แต่เบอร์หนึ่ง เห็นไหมใจดีแค่ไหน
<sighs> ใครเป็นหนี้กยศให้นึกนะว่ามันคือเงินกู้เพื่อการศึกษาคุณส่งคืนจะมีเด็กอีกมากมายได้เรียนต่อ
คือต้องเหลือไปให้คนอื่นเขาเรียนต่อถ้าคุณไม่จ่ายเนี่ยคนอื่นเขาก็จะไม่ได้เรียนแล้ว
ใช่ ตอนคุณจะอยากเรียนคุณยังอยากเรียนเลยคนอื่นเขาอยากเรียนเหมือนกันนะอาจารย์เนาะ
ใช่
อ่ะไปเรื่องต่อไปดีกว่า ซัดกันนัวเนียผัวแฉเมียทำติด HIV ซ้ำมีกิ๊กไม่หยุดการแพร่เชื้อเขาบอกหนุ่มคนหนึ่งอาจารย์ออกมาโพสต์เล่าชีวิตรักที่ไม่สมหวังของตัวเองบอกว่าตนได้คบกับผู้หญิงคนหนึ่งมีการผูกข้อไม้ข้อมือแต่งงานกับผู้หญิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่งงานกันเสร็จก็ไปเจอหลักฐานว่าแฟนสาวติดเชื้อ HIV แต่ไม่ยอมบอกสักตนสักคำทำให้ตนติดเชื้อไปด้วย แล้วเมื่อแต่งงานด้วยแล้วฝ่ายสาวฝ่ายผู้หญิงเนี่ยก็ไม่ได้หยุดแพร่เชื้อนะจ๊ะกลายว่าผู้หญิงไม่หยุดคุยกับผู้ชายคนนู้นคนนี้ซ้ำไปทิ้งตนให้ชีวิตลำพัง ทิ้งตนไว้จนชีวิตพัง ด้านพี่สาวของฝ่ายชายก็บอกว่าข่าวที่ผ่านมาตนเนี่ยเป็นคนส่งเสียเลี้ยงดูน้องสองคนนี้ <coughs> ขอประทานโทษครับครั้งละ300 ถึง 2,000 ตลอดเวลา3 เดือนรวมแล้วไม่ต่ำกว่า 40,000 บาทคือพี่สาวเนี่ยส่งให้ หลังจากนั้นฝ่ายหญิงก็ย้ายกลับไปอยู่บางไทรฝ่ายชายก็ย้ายไปอยู่ด้วยจับได้ว่ามีกิ๊กจึงหนีกลับมาอยู่บ้านนี่คือฝ่ายชายเล่าก็ฟังให้ฝ่ายหญิงเล่าเลยจะได้พูดทีเดียวไปฟังฝ่ายหญิงบ้านฝ่ายหญิงชื่อน้องมิ้นบอกว่าเปิดใจคบผู้ชายชื่อนายไนท์เนี่ย 2562 เดือนกันยา คบกันไม่กล้าบอกว่ามีเชื้อ HIV อายแต่บอกว่ากลัวว่าเขาจะรับไม่ได้เวลามีอะไรกันเนี่ยบอกให้ใส่ถุงยางทุกครั้ง แต่ฝ่ายชายมักไม่ทำตาม ขีดเส้นใต้ไว้ก่อนนะจนกระทั่ง1 เดือนก็ตัดสินใจแต่งงานมาอยู่ด้วยกันหลังจากนั้นพอ62เนี่ยผู้ชายเริ่มสงสัยก็รื้อค้นเอกสารจนเธอยอมรับว่าไม่ได้บอกความจริงกับฝ่ายชายก็ทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันผู้ชายก็ขู่ว่าจะเอาเอกสารไปประจานว่าเธอเป็น HIV ล่าสุดเธอก็ทนไม่ไหวเพราะว่าผู้ชายติดยาไม่ทำงานเธอต้องเลี้ยงผู้ชายมาโดยตลอดจึงขอเลิกและหนีออกมาทำให้คุณไนท์ออกมาโพสต์ Facebook ตอนนี้ต้องการให้นายไนท์หยุดโพสต์และลบโพสต์ออกเพราะทำให้เธอเสียชื่อมิฉะนั้นจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนี่คือผัวพูดอย่างหนึ่งเมียพูดอย่างหนึ่งอาจารย์ว่ายังไงดีคะ
คือผัวจะโกหกยังไง นะคะ สิ่งที่ผัวทำไม่อันตราย
ครับ
แต่เมียที่ไม่บอกตัวเองติด HIV แล้วก็บอกจะมีอะไรกันให้ใช้ถุงยางอันนั้นอันตราย
ถ้าว่าด้วยความอันตรายของการโกหกกับการกระทำเนี่ยกำลังจะบอกภรรยา
คืออีผัวมันติดยาเนี่ยมันก็ตัวมันนั่นแหละ
อ่าฮะ
นะสมองจะเสื่อมอาการจะลงแดงอะไรมันก็คือตัวเขา
เรื่องของแก แต่
แต่คนที่เป็น HIV แล้วก็ไม่บอกอันนี้ไม่ได้
แล้วยังไปเป็นมีเพศสัมพันธ์กับเขาอีก
ไม่ได้
แล้วต่อให้บอกว่า บอกเขาแล้วให้ใช้ถุงยางอนามัยแต่เขาไม่ใช้ก็ยังยอมให้เขามีเพศสัมพันธ์อีก
แล้วเขาถือเป็นผัวเมียกันไงเขาถึงไม่ใช้
อ่า
คือถ้าเกิดคุณอ้างเหตุผลว่ายังไม่อยากมีลูกก็ขอให้ใส่เนี่ยเขายังพอจะฟังขึ้น แต่นี่ผู้ชายอาจจะไม่ได้คิดเรื่องมีลูกหรือไม่มีลูก
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันจะติดขึ้นมาก็ช่างมัน เขาก็เลยไม่ใส่ไง แต่พี่ไม่รู้แต่ไม่รู้นะยังไงก็ตามพี่สรุปว่าเป็น
เวลาเรื่อง
HIV แล้วไม่บอกอันนี้อันตราย คุณต้องบอก ส่วนเขาเสพยาคุณต้องเลี้ยงดูเขาอะไรต่างๆมันไม่อันตราย
อาจารย์
ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนคนนั้นสมองก็จะเสื่อมร่างกายเขาจะมันก็คือเขา แต่ HIV มันไม่ใช่คุณ
เนาะแล้วมันเป็นโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์อ่ะถ้าเป็นผัวเมียกันอย่างที่อาจารย์บอกอ่ะ
ใช่
มันก็เต็มที่อะชีวิตอ่ะไม่ใช้ถุงยางอนามัยก็
งั้นขอร้องเถอะค่ะ
ครับ
ใครเป็นโรคติดต่อเนี่ยควรจะพูดความจริง นะสมมติเราเป็นไวรัสตับเนี่ยไวรัสตับมันก็มีบางอันที่ติดมันไม่ติดบอกค่ะ
ครับ เนาะเราเป็นอยู่
เราติดเชื้อ HIV ต้องบอกค่ะ อย่าโกหก คือผัวเขาก็ถือเป็นผัวเมียไงเขาถึงไม่ใช่ถุงยาง
ก็ใช่
ก็คุณไม่ได้บอกคุณเป็น HIV ถ้าคุณบอกคุณเป็น HIV ผัวเขาก็อาจจะไม่กล้าที่มีอะไรกับคุณหรือถ้ามีเขาก็ใช้ถุง
เนาะ คืออย่าเพิ่งไปประมาทความรู้สึกเขา
เออ
บอกเขาอาจจะแบบสงสารรักเราก็ได้แล้วเขาหาวิธีอื่นๆ แต่พอคุณไม่บอกปุ๊บมันผิดเต็มประตูนะอาจารย์เนาะ
แล้วถ้าเกิดคุณบอกแล้วเขาไม่รักคุณ คุณก็รู้แล้วว่า คุณกับเขาไปด้วยกันไม่ได้เพราะเขาไม่รับในความเป็นตัวคุณอย่างน้อยหนึ่งเรื่อง
อ่า
ถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกไงคนเรารักกันต้องบอกความจริงทั้งหมดแล้วถ้าเกิดเมื่อเราบอกความจริงแล้วเขารับเราไม่ได้เราจน เราเป็นคนบ้านนอก อะไรเงี้ยนะ เราเป็นคนต้องเลี้ยงดูพ่อแม่พี่เคยเจอคนที่เขารักกัน มากเลยนะ
ครับ
แต่พอใกล้จะแต่งงานเขาคุยกัน ว่าเมื่อเราแต่งงานกันแล้วเนี่ย เราจะดูแลพ่อแม่เราอย่างไร ฝ่ายชายเนี่ย พ่อแม่มีปัญญาดูแลตัวเองได้ แต่ฝ่ายหญิงเป็นลูกสาวคนโต บอกว่าวันหนึ่งต้องให้แม่หยุดทำมาหากินแล้วเขาต้องดูแลพ่อแม่ ผู้ชายก็บอกนั่นไม่ใช่แนวคิดของเขา แนวคิดของเขาคือต้องสร้างครอบครัวของเรา
ครับ
แต่ถ้าเกิดจะต้องไปดูแลน้องนุ่งดูแลแม่ เขารับไม่ได้ ก็เขาเลิกกันโดยดีนะ เขาไม่ทะเลาะกันเขาไม่โกรธกันนะ
เขาคุยเรื่องจุดมุ่งหมายในชีวิตอันน่ะ
มันเป็นหลักการ คนหนึ่งเนี่ยต้องการสร้างครอบครัวชั้นเดียว
ครับ
แต่อีกคนหนึ่งบอกมีภาระชั้นบน แต่ก็บางคนก็มีภาระชั้นล่างนะเช่นต้องส่งเสียน้อง
ครับ อ่า
บางคนอาจจะบอกว่า ถ้าหากว่าฉันจบแล้วเนี่ย ถ้าฉันแต่งงานกับคุณเนี่ยฉันสัญญากับแม่แล้วนะพอฉันจบมีรายได้ฉันต้องส่งน้องเรียนนะก็ต้องคุยกัน ต้องเป็นความจริงไม่ใช่มาแอบให้ตังค์กันทีหลังนะ
ไม่ได้นะ ก็จบไปแต่อย่างที่อาจารย์บอกแหละเรื่องบางเรื่องมันต้องคุยกัน แล้วคุยความจริง
บอกกันตรงๆค่ะ
แล้วยิ่งเรื่องเนี้ย ถ้าเราก็ไม่ได้ประเมินว่าใครผิดใครถูกแต่มองจากสิ่งที่ทำเนี่ย ความเสียหายมันเกิดจากผู้หญิงได้มากกว่า
อันตรายมากกว่าเยอะ
ใช่นะครับก็ถ้าเป็นคู่รักกันก็บอกกันดีกว่าเราเหลืออีกหนึ่งเรื่องเดี๋ยวเราจะพูดเรื่องนี้ให้จบแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะเปิดโอกาสจากคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาแล้วกันเรื่องของการรณรงค์ปักงดปักชื่อสกุลลงบนชุดนักเรียนต้องบอกว่าก๊อฟเนี่ยอยู่ในช่วงนี้พอดีหลานสาวสองคนกำลังต้องเปิดเทอมเราก็ต้องไปส่ง เสื้อไปปักแต่เรื่องนี้มันมีการพูดในเรื่องการรณรงค์งดปักชื่อสกุลลงบนชุดนักเรียนคือมีชาวเน็ตละชาวหนึ่งเนี่ยเขาเล่าเรื่องหลอนที่เกิดขึ้นจากการ search ชื่อสกุลของรูปถ่ายชุดนักเรียนหญิงรายหนึ่งที่เขาถูกพบในหนังสือเก่า ต้องช็อกเมื่อพบว่าผู้หญิงคนนี้เป็นฆาตกรอาจารย์
อืม
เขาเริ่มจากบอกว่า คดีเก่าปี51เนี่ยมีชาวเน็ตรายหนึ่ง ไปค้นรูปของรูปเก่าในหนังสือที่ซื้อมามือสองก็มีรูปถ่ายเขาก็อยากจะคืนรูปนี้กับเจ้าของเจอรูปเขาเนาะก็ไป search ดูก็ไปเจอว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นแบบไปมีข่าวอ้างตัวเป็นผู้วิเศษอ้างตัวว่าใบ้หวยได้มีคนหลงเชื่อสุดท้ายคนหลงเชื่อโดนจับทรมาน ต้องช่วยเหลือกันเละเทะอะไรไปหมดจนผู้หญิงคนนี้ติดคุกเนี่ยมันสืบได้แบบนี้จากชื่อคนเดียวเลย
อืม อือฮึ
แต่ยังไงก็ตามคนนี้ก็ยังอยากจะคืนรูปให้ประเด็นมันมีอยู่เท่านี้แหละแต่คนหลายคนก็เลยโอ้โหจากชื่อบนอกเสื้อนักเรียนอ่ะมันสืบได้เลยว่าคนนี้เคยติดคุกเคยทำนั่นทำนี่เขาก็เลยบอกว่า รณรงค์ว่าไม่ต้องติดดีไหมอาจารย์การที่นักเรียนหนึ่งคนไปโรงเรียนมีชื่อที่หน้าอก มีหรือไม่มีมันดีกว่ากัน
มีเลขประจำตัวก็พอ ทำไมจะต้องมีชื่อด้วย มีชื่อนะอันตรายนะ
ครับ
ก็ยิ่งสมัยนี้เราเล่นกีฬาสีเหลืองแดงกันอยู่เนี่ยนะคะ ถ้าเกิด คนเขารังเกียจกันเขาโกรธกันทำไง ก็ทุกวันนี้นะพี่ซื้อออนไลน์พี่ยังไม่ใช่ชื่อพี่เลยพี่ใช้ชื่อคนอื่น เพราะพี่ไม่รู้คนขายเป็นแดงหรือเป็นเหลือง บางทีของที่เขาขายเราก็อยากกินอ่ะ
<laughs> จริงคืองี้โลกปัจจุบันมันโลกโซเชียลคุณผู้ชมมันสืบค้นกันง่ายจริงๆ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพี่ซื้อของที่มาจากบางจังหวัด ซึ่งจังหวัดนั้นเนี่ยเป็นจังหวัดที่แดงเยอะเนี่ยพี่ไม่สั่งชื่อพี่นะ
เขาเป็น เขาอาจจะเกลียดก็ได้
พี่ไม่สั่งชื่อพี่ พี่สั่งชื่อคนอื่น
เดี๋ยวนะอาจารย์เชื่อว่าจริงๆชื่อไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเลย เลขประจำตัวก็พอ สมัยนี้ก็ คนค้นกันเจอก็ดูเรื่องนั้นไหม เรื่องที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ลืมโทรศัพท์มือถือ
อ่าฮะ
เอาไว้ในรถแท็กซี่ เสร็จแล้วเนี่ยเด็กคนนี้ก็โทรตาม ปรากฏว่า คนที่เอาไปไม่รับ แต่คนที่เอาไปก็เผลอ ลงรูปตัวเองเป็นโปรไฟล์ จาก account หมายเลขนั้น
โอ้โหตามได้เลยสบายมาก
ใช่เพราะฉะนั้นเด็กผู้หญิงนั้นบอกว่า ไม่อยากฟ้องลุงแท็กซี่ให้ลุงแท็กซี่ติดคุก ลุงแท็กซี่เอามาคืนหนูเถอะ มันเป็นโทรศัพท์ที่หนูซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงหนูเก็บเงินซื้อ และในนั้นมีข้อความจำนวนเยอะแยะมากมายที่มันมีความหมายกับหนูมาก ลุงยังไงก็หนีไม่พ้นเพราะหน้าลุงเนี่ยโผล่หลาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เป็นเจ้าของ account นี้โทรศัพท์นี้ หนูไม่อยากฟ้องตำรวจ
มาคืนซะ
เอามาคืนซะถ้าหนูฟ้องตำรวจเนี่ยหน้าลุงโผล่เป็น status อยู่นั้นน่ะ เขาตามลุงเจอแน่นอน
เห็นไหม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะรูปภาพก็ดีชื่อก็ดีอะไรต่างๆก็ดี มันทำให้คนสืบค้นก็เคยอ่านไหมที่เขาบอกว่าคนที่ชอบโพสต์ลูกตัวเอง
ครับ
ในโซเชียลมีเดียจงพึงระวัง ถ้าคนที่เป็นศัตรูกับเราเขารู้ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกเราอ่ะ
เห็นไหม เขาจะทำอะไรไม่ดีก็ได้
ก็เราชอบโพสต์ลูกเข้าป.1 ได้ลูก
อ่า
สอบอนุบาลได้เท่านั้นเท่านี้วันนี้ลูกแต่งชุดใหม่เห็นไหม
อ่า
เขาเตือนเลยว่า ลูกเรายังเล็กนัก ลูกเด็กบางคนเนี่ยก๊อฟเอาขนมล่อก็ไปแล้ว
ก็ไปแล้วใช่
แล้วก็จะเกิดคนมันเกลียดมันชังเราแล้วเราลงรูปลูกเราจะเป็นยังไง
เนาะ
แล้วเราปักหน้าอกในนามสกุลหลาเลยเนี่ย แล้วถ้าเกิดคนมันสืบรู้ว่าลูกเราเรียนอยู่โรงเรียนกอไก่ขอไข่ ก็ไปยืนอยู่หน้าโรงเรียนสัก3 วัน
เนาะ
มันก็จะเห็นแล้ว
ว่า น้องน้องคนนี้นามสกุลนี้ฉัน
นี่แหละคนนี้แหละอะไรอย่างนี้เป็นต้น
เอาอย่างนี้เขากำลังรณรงค์กันอยู่เอาเป็นว่าฝั่งเราก็ มีเหตุผลแบบนี้ถ้าไม่มีซะได้ก็ดี
ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ยิ่งกว่าเรื่องชื่ออีกนะ
ครับ ครับ
มีอาจารย์นะคะ โรงเรียนสตรีแห่งหนึ่ง
ครับ
ไปนั่งกินอาหาร แล้วก็มีเด็ก ขอทาน ใส่เสื้อโรงเรียนนั้นปักหน้าอกหลา ว่าเป็นโรงเรียนอะไรซึ่งเป็นโรงเรียนเศรษฐีเลยนะ
ครับ
ครูก็เลยมาพูดที่โรงเรียน ใครจะบริจาคเสื้อเก่าให้ออกเลาะโรงเรียนเลาะจะตรงนี้
อ๋อ <laughs> เลาะให้ด้วย
คือแต่ว่าถ้าเกิดพี่บริจาคไปแล้วเขียนกทวิตายเด็กกรุงเทพคริสเตียนมาเป็นขอทาน
เขาใส่เสื้อที่ยังไม่ได้เลาะ
<laughs> ครูก็เลยมาบอกว่าใครจะบริจาคเสื้อ เลาะ โรงเรียนออกด้วย
เอาอย่างนี้อาทิตย์หน้าเริ่มเปิดเทอมแล้วใครที่เป็นผู้ปกครองเด็กนักเรียนก็ส่งข้อความมาหน่อยแต่ก็ว่าทั้งสองคนปักไปแล้วคือโรงเรียน ทั้งสองคนหนึ่ง
เราเรียนให้ปักไง
ทั้งคนโตเนี่ยเอกชนรัฐบาลคนรองคนเล็กนี่เอกชนก็ทั้งคู่ก็ปักชื่อทั้งคู่อ่ะส่งเข้ามาคุยกัน
ต้องถามว่านามสกุลใครแล้วก็พ่อกับแม่มีศัตรูไหม <laughs> ต้องคิดนะ
นี่แหละให้ระวังไว้รณรงค์กันไปก็หวังว่าอย่างที่อาจารย์แนะนำบางทีแค่รหัสตัวเลขก็พอแล้ว
นามสกุลเดียวกับก๊อฟก็ระวังแท็กซี่อุ้มนะ
ใช่แท็กซี่อุ้มแน่ๆ
เพราะด่าแท็กซี่ทุกวัน
<laughs> คิดอยู่เหมือนกันอัปเดตคู่หนึ่ง
ด่าแท็กซี่ทุกวันนามสกุลเดียวกับก๊อฟนี่นะก็จะมาอุ้มี่ไปนะ
ทุกวัน ทุกวันเน ยหลานยุกกลัวไปหมดเดี๋ยวช่วงหน้ามาตอบคำถามคุณผู้ชมที่ส่งมาทาง Facebook Live ดีกว่าสักครู่เดียวครับ